จ๊ะเดือดสุดไม่ขอทนแล้วต่อว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจลั่นฝากปรับปรุงสงสารชาวบ้าน จ๊ะนงผณีเดือดสุดไม่ขอทนแล้วต่อว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจหลังเจอเหตุการณ์เดือดร้อน แต่ไม่สามารถพึ่งได้ลั่นฝากปรับปรุงสงสารชาวบ้านมีเรื่องให้นักร้องลูกทุ่งจ๊ะนงผณีไม่ขอทนแล้ว ออกมาโพสต์ต่อว่าและตำหนิการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจกลางเฟซบุ๊กส่วนตัว หลังเจ้าตัวเจอเหตุการณ์เดือดร้อนแต่ไม่สามารถพึ่งพาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เลย โดยวันที่ สอง พฤษภาคม หกสิบหก จ๊ะนงผณีได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวเดือดถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าเหตุเกิดเมื่อวานสภ.อำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองโทรศัพท์ไปไม่มีใครรับสายเลยจ้ายี่สิบกว่าสายฝากปรับปรุงเรื่องนี้หน่อยนะคะ สงสารชาวบ้านที่เขาเดือดร้อนจริงๆค่ะขอบคุณค่ะ พร้อมกันนี้จะเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าจะโชคดีหน่อยได้เบอร์ส่วนตัวตำรวจท่านหนึ่ง เลยโทรไปตำรวจท่านนั้นซึ่งท่านแนะนำว่าถ้าโทรไปสน.แล้วไม่มีคนรับให้โทรไปหนึ่งเก้าหนึ่งโอเคสบายใจและนี่คือคนที่คุยกับตำรวจท่านนั้นค่ะ แต่ขอชื่นชมร่วมกตัญญูแสวงหานะคะเคยมีเหตุการณ์งูเข้าบ้านโทรหาร่วมกตัญญูห้านาทีมาจับงูเลย เลิศมากชื่นชมค่ะทำงานดีกว่าตำรวจแสวงหาเยอะเลย ขณะที่มีชาวเน็ตคนหนึ่งสงสัยเกิดขึ้นกับจ๊ะกันแน่ด้านจ๊ะเข้ามาตอบกลับทันทีว่า จะโทรหาตำรวจพอดีไม่มีคนอยู่บ้านแล้วมีคนเข้าไปที่บ้านสรุปไม่มีคนรับสาย